จู๊ดเบลลิงแฮมและริคาโดกาก้าแตกต่างกันตรงไหน หรือว่าใครแจ่มกว่ากัน เรื่องนี้ผมว่าไม่มีใครสามารถตอบได้ดีเท่ากับน้าแจ้คาร์โลอันเชลอตติแล้วล่ะครับ นั่นก็เพราะว่ากาก้าที่อยู่ในยุคฮอตสุดๆร่างทองกลายร่างเป็นผีกาก้านั้นน้าแจ้ก็เคยโค้ชมาแล้ว เวลาล่วงเลยมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่น้าแจ้ก็ยังคุมทีมระดับชั้นนำอยู่ ซึ่งครั้งนี้ก็ถึงคราวคุมเรอัลมาดริดนะครับที่มีจอมทัพวัย ยี่สิบ อย่างจู๊ดเบลลิงแฮมที่กำลังฮอตประหลอดแตกอยู่ณขณะนี้และด้วยความสงสัยของเราแฟนบอลแล้วก็นักข่าวนี่แหละฮะจึงได้มีการสัมภาษณ์กับน้าแจ้นะครับว่าเทพสองคนต่างยุคคู่นี้ในฐานะที่เป็นจอมทัพลูกทีมของน้าแจ้ทั้งคู่เนี่ยน้าแจ้คิดว่าใครเก่งกว่าหรือมีจุดเด่นที่แตกต่างกันยังไงฮะซึ่งน้าแจ้เนี่ยก็ไม่ได้บอกตรงๆนะครับเพราะทั้งสองคนเนี่ยเป็นถึงจอมทัพของเขาทั้งคู่เลยนะฮะจะพูดไปว่าใครคนใดคนหนึ่งเก่งกว่าเนี่ยก็จะเป็นการที่ไม่ดีนะครับเป็นการเป็นหมิ่นเกียรติของลูกทีมที่เขารักทั้งคู่นะครับแต่พูดถึงสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยและเอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับแล้วก็ให้แฟนๆหรือนักข่าวเนี่ยไปวิเคราะห์กันเองแล้วกันว่าใครเก่งกว่ากันว่ากันที่ผีกาก้าก่อนเลยนะครับน้าแจ้บอกว่ากาก้านั้นมีความสามารถในการครองบอลที่สูงมากๆเลยเรียกได้ว่าขั้นเทพเขานั้นมักจะพาบอลเนี่ยทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มักที่จะจบสกอร์ได้ด้วยนะฮะแต่เขาจะดูไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่ครับเมื่อเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษโดยที่ไม่มีบอลซึ่งตรงนี้แหละที่แตกต่างกับจู๊ดเบลลิงแฮมหรือจะพูดได้ชัดก็คือกาก้านั้นเคลื่อนไหวหาช่องเข้าทำประตูหรือวิ่งทำทางให้เพื่อนเนี่ยไม่แจ่มเท่าจู๊ดเบลลิงแฮมนั่นเองครับซึ่งการหาช่องเข้าทำประตูเนี่ยหรือวิ่งทำทางเมื่อไม่มีบอลของจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นข้อดีหรือว่าเป็นจุดขายของจู๊ดเลยก็ว่าได้เห็นมาหลายเกมแล้วนะฮะไม่รู้โผล่มาจากไหนยิงเข้าเฉยเลยเป็นอย่างนี้บ่อยมากไอ้จู๊ดอะส่วนกาก้านั้นก็เทพของเขาครับไม่เทพจริงไม่ได้ฉายาผีกาก้าแน่นอนครับจับไม่ได้ไล่ไม่ทันครับคว้าไปก็ไม่โดนตัวเอางี้ดีกว่าซึ่งน้าแจ้ก็ได้บอกต่อนะครับว่าที่เรอัลมาดริดตอนนี้เราเล่นโดยที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้านะซึ่งในกรอบเขตโทษเนี่ยพวกเราจะมีพื้นที่ในการเข้าทำมากเลยในการจบสกอร์แต่ถ้าเกิดในทีมเนี่ยมีกาก้าอยู่แผนการเล่นของทีมก็จะแตกต่างออกไปครับก็นี่แหละฮะสรุปแล้วนะก็ไม่พูดนะครับว่าใครเก่งกว่ากันนะครับเพียงแต่นะพูดถึงสไตล์การเล่นของทั้งคู่เนี่ยเปรียบเทียบกันให้ฟังนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวตึงแห่งยุคทั้งคู่นั่นแหละครับแต่ถ้าถามผมนะผมยกให้กาก้าว่ะเพราะมันผีจริงๆและเพื่อนๆแล้วครับถ้าเกิดจะต้องให้เลือกใครสักคนหนึ่งมาอยู่ในทีมระหว่างริคาโดกาก้าหรือจูดเบลลิงแฮมจะเลือกใครดีฮะ